Challenge แต่งหน้า
ด้วยเครื่องสำอางหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น รู้สึกปากสุขภาพดีจริง เขาทำกันอย่างนี้หรือเปล่า beauty blogger อะ
แบบนั้นแหละเราเป็น beauty blogger มือใหม่
Winter เวอร์
จริง
งั้นวันนี้กูจะเลือกสี
ไม่ได้มึงต้องจับฉลาก
ใจลายมากอะ
เราต้องหลับตาแล้วจับ
สีมึงคือมึงเกลียดอีดอก มึงโกงกู
มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกมึงแต่งหน้ามันแค่ออกมาสวยหรือไม่สวยแค่นั้น
มึงกูชอบมากเลยอะกูว่ากูน่ารักแล้ว
คิ้วว่าแล้วเราต้องวาดยังไงเราจะรู้ได้ยังไงหรอ
ไปเน่เออา
คนชอบในการแต่งหน้าของเรามากๆนะคะแม้ว่าเราจะแต่งไม่เก่งแต่วันนี้มี challenge มากๆไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่คือเราสองคนไปดูพวก Strawberry Makeup
Latte Makeup Hailey Bieber
Latte Makeup แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำได้ว่ะ
มันน่าจะทำได้ เฮ้ย เอาจริงๆ Story Makeup อะไรแบบเนี้ย กูรู้สึกว่าอันนี้แหละกู
แต่ว่ากูไม่รู้สึกว่าเป็นกูเลย
วันนี้นะคะเราอยู่กับ ดู
Dupe ลิปสติกนะคะเขาเป็นแบรนด์ของคนไทย 100% แต่ว่าผลิตที่ไต้หวันนะคะซึ่งเราสองคนลองแล้วแล้วเราชอบเนื้อเขามากๆมีสีสีด้วยกันนะคะวันนี้เราก็เลยจะมา challenge ด้วยการแต่งหน้าด้วย Dupe packaging เขาน่ารักมากนะคะเขาเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะจะบอกว่าข้อดีของเขาเนี่ยหลังจากที่เราลองแล้วเนี่ย
เออสวอชกันด้วยกันเลย
คือเนื้อเขาสีแน่นชัดมากถ้าเกิดว่าเราซื้อหลายๆยี่ห้อเรารู้สึกว่าสีแน่นไม่เท่านี้แล้วมันสามารถ blend ได้เดี๋ยวเราเปิดทีละสีเลยไหมพี่เน
ได้
Down to Earth ที่ไปสวอชให้ดูนะตรงนี้นะทุกคนเนื้อสีแน่นมาก
ข้อดีของ Dupe กับมึงเขาเน้นที่ texture กับตัว finish look คือ texture เนี่ย
ใช่
พอใส่เข้าไปเสร็จอะมึง blend ได้หลายๆ layer หรืออยากใส่แบบแน่นก็ได้
ใช่
แล้วเขาคิดมาแล้วว่าเขาอยากให้เข้ากับทุกโทนสีจริงๆ
ใช่คือเวลา
อะ
blend นะคะมันก็จะกลายเป็นกลืนกับผิวแบบนี้
เฮ้ย Down to Earth น่ารักมาก อันนี้สามารถเป็นลาเต้เลยนะ
สวยมาก
เพราะว่าเวลา blend เสร็จอะมันจะกำๆส้มๆอะ
เป็นกำกับแบบนี้
เดี๋ยวพี่ปายจะเป็นฝ่าย blend นะ เดี๋ยวนี้จะลองไปสวอตหนักไว้ให้
อ่ะมา หลังจากที่เราทาลงไปปุ๊บสักพักนึงเนี่ยมันจะกลายเป็น matte แล้วมันจะอยู่ได้ยาวนานมากๆเขาบอกเลยว่าหลายๆ ครั้งที่เวลาเราทาสุดท้ายเราจะเหลือแค่ขอบปากแต่ของ Dupe เนี่ยไม่เลยเขาคือจะเป็นสีระเรื่ออยู่แบบนั้นเลย
ใช่ คือทุกคนอยากจะบอกว่า Dupe เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยที่เขาคิดค้นมาแล้ว อยากให้ทุกคนได้สารบำรุงที่เข้มข้นจริงๆ เช่นเขาใส่
ถูกต้อง
SPF 15 เข้าไปแล้วมีสารบำรุงถึง 11 ชนิด
เขาศึกษาไปถึงว่าปากเราเนี่ยมันละเอียดอ่อนมันไม่มีไขมันมันไม่มีต่อมไขมันไม่มีรูขุมขนเพราะฉะนั้นคือมันจะ
ไม่มึง
sensitive ที่สุด
รู้ป่าวว่าเริ่มจากอะไร
เริ่มจากอะไร
เจ้าของนั่นแหละ เป็นผู้บริโภคเองและนางเป็นคนชอบทาลิปมาก
อ๋ อ
get ปะบางแบรนด์บอก matte คือกูนึกว่าเอาสีทาบ้านทาปาก
อ่ะถูก
ถ้าเกิดไม่ใช่ counter brand อะเนาะเราจะรู้สึกไม่กล้าใช้เลยเพราะว่ารู้สึกว่ากูปากดำแต่อันเนี้ยก่อนที่จะรับเหมือนกันเนะลองก่อน
เออ ไม่ได้เลย อ่ะใช่
ไปให้เนะตัดสินใจเลย มึงคือปากกูไม่แห้งแล้วมัน matte แล้วสวยแล้วคือกินน้ำแล้วคือไม่ได้เหลือแต่พวกขอบปากที่น่ากลัวน่ากลัวนึกออกปะรู้สึกปากสุขภาพดีจริง
อ่ะมาสีต่อไปนะคะที่อยากสวอชให้ดูคือ Winter Rose นะคะเห็นไหมทุกคน
เฮ้ยน่ารักม
พี่เนลอง
เนะจะเป็นแบบสวอชอย่างนี้นะเขาทำกันอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะ
beauty blogger อะ
แบบนั้นแหละเราเป็น beauty blogger มือใหม่พอ blend ปุ๊บนะพอทุกคน
Winter เวอร์อันนี้น่ารักเลยน่ารักเลย
จริงสุดๆน่ารักสุดๆต่อไปสี Kind Regard อันนี้ก็จะออกเป็น
ชมพูพีชชมพูส้ม
เวลา blend นะมันก็จะแบบ
อันนี้คือกูขาวเลย
โหน่ารักมากเลยอะ
เป็น feel peach แบบเด็กๆ
กูชอบอันสุดท้ายเหมือนจะเป็นโทนส้ม2ชมพู2 November 10 ว้าวมันดูไม่ต่าง
ดูข้างนอกอะมันจะเหมือนคล้ายกันหมดเว้ย
แต่จริงๆข้างในต่างมากนะ
แต่จริงๆต่าง มันจะเป็นแดงเนี้ยแดงสตรอเบอรี่อะมึง
เห็นไหมสีมันน่ารัก
คุยเอาจริงปะ Down to Earth สีแรกที่เป็นสีน้ำตาลนูดอะก็ใช้ได้เยอะมากนะเว้ยคือตอนแรกที่ได้ยินคำว่าน้ำตาลนูดอะกูกับมึงไม่ใช่สายฝอ
ใช่ใช่น้ำตาล จริงๆกูไม่ใช่ใส่ฝอกลัว
กูกลัว
แต่พอเราได้ลองปุ๊บเราได้ blend ปุ๊บรู้สึกเลยว่าจริงๆสีพวกเนี้ยทุกสีเป็นสีที่ใช้ได้กับทุกสีผิวเราใช้ได้กับทุกคน
งั้นวันนี้กูจะเลือกสี
ไม่ได้มึงต้องจับฉลาก
ใจลายมากอะ
เราต้องหลับตาแล้วจับมาหลับ
อย่ามา ขอให้ได้สิ November 10 โอ้มึงอะ
กูได้สี
Down to Earth หรอ
Down to Earth
มึงโกงใช่ปะกอกลับไปกอกลับไปไอ้ไป
ก็กลับไปไม่ได้ลืมตาเลย Winter Rose
อ่ะเดี๋ยวกูจะเอาให้อยู่เอายังอ่ะ
เอางี้ กฎของเรานะคะวันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง1ชิ้นหลังจากเราแต่งไปสักพักหนึ่งนะคะเราจะมีตัวช่วยนะคะให้พวกเราใช้
finish ขึ้นอีกอันหนึ่ง
finish ขึ้นแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะจับได้อะไรซึ่งในนี้มีของทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เริ่มเลยดีกว่า
ดูให้จบก่อนเพราะว่าตอนสุดท้ายจะบอกเลยว่าเราจะแจกโค้ด
มีการแจกโค้ดเพื่อลดราคาซึ่งปกตินะราคาเขาก็น่ารักอยู่แล้วแต่วันนี้น่ารักที่สุดเพราะว่าอยู่กับไปนี่
จริงๆเพราะไปเนี่ยค่ะการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางชิ้นเดียวนะคะมันไม่ได้แย่อย่างที่คิด
ถูกค่ะ
เนรู้สึกว่ามันจะทำให้เราอ่ะพกพาแบบ travel light ได้สะดวกแถมดูเด็กเอาจริงๆตอนเด็กมึงเป็นป้าเครื่องสำอางชิ้นแรกคือน่าจะลิปสติกนะ
ถูกต้อง ถูกต้องข้อดีคือมันง่ายและมันไม่ต้องคิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดว่าดูรับรองว่าทำตามเราสองคนได้แน่นอนนะคะ
Winter Rose for me and
Down to earth for me มา
กูจะลงปากก่อนเลยคือปากของเขาอะถ้าเกิดลงแน่นเลยอะก็จะสีชัดนะทุกคน
แต่กูจะลงแก้มก่อน ใช่
ความรู้สึกคือนี่เขาจะให้เหมือนวาวก่อนแล้วรอแป๊บหนึ่ง
งั้นพี่ปายลงปากด้วยอะมา
มันจะ matte แล้วเวลา matte เนี่ยมันซึมเข้าไปกับผิวปากเลยนะเทคนิคของเนนะเนทาเกินมาเลย
ส่วนเทคนิคของพี่ปายนะคะทาเกินแต่เอานิ้ว blend ค่ะ
ใครอยากได้เทคนิคช่างเอาแปรงแบบเนี้ย
ใช่แปรงกลมๆนะคะแถบ
แค่ตรงกลางแถบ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 
เฮ้ยสีแต่กูสวยมากเลยอะเนียนนุ่มมาก
สังเกตป่ะเดี๋ยวนี้ดาราทาปากเจอหมดเลยคือตรงกลางนะคะนี่แล้วเนก็ชอบปากจูบุก็คือตรงนี้
ของพี่ปายนะคะจะไม่ค่อยใช้ลิปแต่จะใช้นิ้วนะคะ blend ให้เขาเกินขึ้นนิดนึงเพราะอยากให้ดูเป็นเจอเจอเบลอๆนะคะ
ละมุน
โอเคปากเราเสร็จแล้ว
สีมึงคือมึงเกลียดอีดอกมึงโกงกู ขอบอกเทคนิคคือบางคนพอเบลอเสร็จแล้วอะอยากให้ข้างในอะชัดก็ใส่ให้ข้างใน
เน้นสีแค่ข้างใน จุดต่อมาที่พี่ปายจะแต่งนะคะคือแก้มค่ะเพราะว่าอันเนี้ยเขาบอกเลยนะคะว่าเครื่องสำอางของดูปเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้เม็ดสีแน่นและใช้ได้กับในหลายๆส่วน
ถ้าไหนๆอยู่กับดูปแล้วกูใช้แก้มอีกสีได้ปะหรือไม่ได้
กระแดะกระแดะกระแดะ
ได้หรอ
อนุญาตแต่เวลาลงแก้มของพี่ปายนะคะพี่ปายจะขอแตะออกมานะคะแล้วก็ blend เขาข้างนอกก่อนนะคะ
ขอยืมดูสี November 10 หน่อยดิ
นี่ค่ะจะ blend ก่อนนะคะเพราะว่าอยากให้มันไม่เป็นก้อนที่แก้มนะคะเพราะว่าสีเขาเนี่ยมีความ matte
น่ารักแล้วอะ
ก็เป็นแบบนี้นะเห็นไหมคะว่าพอทาแก้มแล้วเรา blend ก่อนแล้วทาเนี่ยสีมันออกมาเป็นแบบแตกต่างกันนะในขณะที่พี่เนะไม่ blend จ้า
ช่วยด้วย
กูบอกแล้วให้ blend จ้า
กูแกล้งทำเว้ยให้เป็นตัวอย่างที่ผิด
มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกมึงแต่งหน้ามันแค่ออกมาสวยหรือไม่สวย
ใจร้ายมากเลยอ่ะ
สีเขาค่อนข้างแบบแน่นนะคะ
มึง blend ก่อนยังไงนะ
นี่เอามือลงที่หลังแขนเว้ยเสร็จปุ๊บมึงเอานิ้วแบบ warm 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 warm
warm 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 warm
แล้วมึงถึงค่อยแบบมาแปะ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 พี่ปายจะขอลงที่ตรงกลาง
นี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้
เฮ้ยตักแดดมา
เฮ้ยเล่นดีอ่ะ
ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะพี่ปายก็จะเอาลิปอันเดิมนะคะ blend อีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็แตะที่ตา
หลังจากนั้นพี่เนจะทำตามพี่ปายนะคะเอาลิปอันเดิมเนเอาสี Winter Rose เว้ยเอาสีเดียวกับปากมากระจุยเหมือนอย่างนี้ก็ใส่ตา
กระจุยอะไร blend
อ๋อ
เอากระจกลงหน่อย
<laughs> ช่วยด้วย
ของพี่ปายนะคะจะลงตรงประมาณหางตาเนี่ยชัดกว่านะคะวิธีการทำให้ชัดก็คือลงสีที่หางตาตึ๊กแบบนี้แล้วค่อยๆเกลี่ยเขามาที่หัวตานะคะความชัดมันก็จะไปอยู่ที่หางตามากกว่า
สำหรับเนคือลงของเปลือกตาลงไปมั่วๆมันไม่ผิดหรอก
ลงไปเถอะมันไม่มีอะไรผิดมึงจะสวยไม่สวยแค่นั้นแหละ เฮ้ยมึงก็น่ารักอยู่นะเฮ้ยเครื่องสำอางชิ้นเดียวก็ดีนะเว้ยจับฉลากหน่อยไหมตัวช่วยของเราโอเคให้มึงจับก่อนกูให้มึง
เดี๋ยวมึงก็เลือกอันใหญ่
ให้มึงจับก่อนมึงเป็นคนเขียนให้มึงถือให้กูจับบ้างไง
เดี๋ยวอันใหญ่
เปิดพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ได้ดินสอเขียนคิ้วใช้ใน1 นาทีได้คอนซีลเลอร์ใช้1 นาที
กูไม่อยากได้คอนซีลเลอร์กูอยากได้อายไลเนอร์กูขอจับอีกรอบได้ปะ
ได้
ได้ดื่มน้ำ
อ่ะเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งเป็นของกูกูได้อายไลเนอร์ เร็วๆได้คอนซีลเลอร์กับได้ดื่มน้ำไม่คอแห้งนะดีจะตายไม่ดีตรงไหน
กูสามารถไปมหาลัยได้แล้วเพราะกูสวยแบบสดใสซาบซาปาจิงก้าปาจังกี มึงกินน้ำแล้วก็ไม่เลอะดูดิ
เออว่ะไม่หลุดเลย
ปกติกินน้ำมาลิปสติกมึงจะเลอะเป็นอย่างเงี้ยรู้ใช่
อันนี้ไม่เลอะเลยเพราะฉะนั้น
มึงเดี๋ยวกูจะเอาทิชชู่มาเช็ดให้ดูดูนะ
การพี่ปายเช็ดด้วยให้ดู
เช็ด
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะปากสวยมากงง
ไม่มีความรู้สึกแห้งเลยชุ่มชื้นมาก
ปกป้องบำรุงและฟื้นฟูปากนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบ
ตอนนี้ไม่ได้ปากกูโดนปกป้องอย่างเดียวนะตอนนี้มี SPF 15 อยู่บนแก้มกูด้วยแล้วก็เปลือกตากูกูจะไม่แก่
เพราะฉะนั้นคือเราจะไม่แก่เราจะโดนแดดได้วันนี้
มึงกูชอบมากเลยอะกูว่ากูน่ารักแล้วไม่ใช้คอนซีลเลอร์ไม่รู้จะใช้อะไรถ้าเกิดกูแปะลงไปก็คือเละแล้วนะปายตอนเนี้ย
อ่ะให้ยืมอายไลเนอร์ก็ได้อ่ะให้ใช้อายไลเนอร์อ่ะ
ฮะจะเอาอายไลเนอร์มาแปะเป็นกะได้ปะ
ได้
โอเค
ให้ใช้อายไลเนอร์สรุป challenge นี้นะคะก็ไม่มีใครเล่นชนะ
ก็นี่ไงเสร็จแล้วจ้าดา
เพราะว่าเราอยากสวยมากกว่าสอนทำกะหน่อย
สอนทำกะอ๋อจิ้มเลยหนึ่ง
ไม่ได้เต็มทีไรเป็นฝนตกตลอดเลย
จิ้มอย่าแนบจิ้มคืออย่างนี้ไอ้ปลายเนี่ยชอบเอาเนี่ยแนบแล้วเป็นยังไงเป็นฝนเป็นแนวนอนไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
เป็นฝนตกบนหน้า
มีหนักบ้างผ่อนบ้างนะคะคิ้วว่า
แล้วเราต้องวาดยังไงเราจะรู้ได้ยังไงหรอ
ใช้ feeling เห็นปะวะ
เห็นน่ารักสัตว์
อะตามึงกี่ตาใส่ glitter ได้ปะ
อ๋อได้ใส่แล้วก็ใส่ไปเถอะอะ
แอบใส่ glitter น้อยๆแบบนี้ เฮ้ยดีมากอะเติมดีกว่าเติม Winter Rose ที่ตาเป็นไงเป็นไง
เก่งเลยแล้วเนี่ย
เก่งเลย
เสร็จแล้วนะคะของพี่ไป เสร็จแล้วยังเฮ้ยของมึงน่ารักแล้วว่ะเฮ้ยน่ารักอะ
ก่อนจะเสร็จเดี๋ยวไปเอาโบมาติดทีนึง finish เลยโอเค อ่ะโอเค finish look ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง1ชิ้นระหว่างพี่ปายกับพี่เนะด้วยลิปสติกแค่1แท่งนะคะของ Dupe นั่นเองค่ะ
จริงๆไม่ยากเลยเพราะว่าเนื้อของเขาคือ blend ง่ายอยู่แล้วก็คือเทคนิคเอาตามพี่ปายเลยดีกว่าก็คือ
ถูก
tap ที่นี้ก่อนแล้วก็เอามือ blend แล้วก็ tap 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 tap
ค่ะจะบอกว่าข้อดีนะคะคือด้วยความที่เขาเป็นลิปสติกที่ติดทนนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาอยู่บนหน้านะคะมันก็จะติดทนเช่นกันนอกจากนี้ยังมี
จริง
SPF ด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับ
Dupe definitely stains liquid lipstick with SPF 15 15เด้อค่ะเด้อ
เขาบอกว่าทั้งปกป้องบำรุงและฟื้นฟูนะคะแล้วเนื้อของเขาใช้ได้หลายแบบมากๆนะคะในราคาพิเศษมากๆ390 บาท
390 แต่ถ้าคุณดูที่อโนะคุณสามารถใส่โค้ด
ดูปอโนะ15 ค่ะ จะได้ส่วนลด 15% ไปเลย
ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาน่ารักมากส่งมาให้ลองก่อนแทบจะเป็นเดือนนะคะเพราะว่ากว่าเราสองคนจะลองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคจริงมันไม่แห้งจริง
ถูกค่ะ
แล้วเราก็อยากสนับสนุนแบรนด์คนไทยของเรา
ถูกค่ะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ไปลองนะคะเพราะว่าเขาน่ารักมากๆทุกสีเลยค่ะ
ก็ฝากด้วย ส่วนใครเร่งรีบนะคะแต่งหน้าน้อยๆอย่างนี้ก็สบายหน้าดีเหมือนกัน
ใช่
บาย สอนวิธีใส่โค้ดหน่อยค่ะ
นี่เข้าไปใน Shopee นะมันจะเขียนว่า Dupe Brand Official แบบนี้ใช่ไหมมึงก็เลือกเลยมึงเอาสีอะไรเพิ่มกูก็กด2อันนี้มันจะมีให้ใส่โค้ดส่วนลดของ Shopee กดเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้
อ๋อตรงนี้เลย
ใช่แล้วพอตอนจ่ายตังค์ตรงเนี้ยมันก็จะถูกไปอีก
ลดเลยราคาน่ารักเนาะบ๊ายบายนะ
ราคาดีเนาะ บ๊ายบาย